พืชสี่ชนิดห้ามเอามาใส่แปลงผัก แบบสดๆห้ามเอามาเฮ็ดปุ๋ยพืชสด ถ้าบ่ได้ตากแห้งสวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ลำไพเอาแนวทางการทำปุ๋ยหมัก มาฝากพี่ตอนน้องจ้าพี่น้อง เฮ็ดปุ๋ยหมักจั่งใดให้ได้ผลเฮ็ดปุ๋ยหมักจั่งใดให้ปลูกผักแล้วได้งามแต่ สิมีพืชอยู่สี่ชนิดจ้ะ หญ้าอยู่สี่ชนิดที่ห้ามเอามาเฮ็ดแบบ สดๆอันนี้แม่ลำไพห้ามเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ลำไพทดลองมาหมดแล้ว อันนี้แม่ลำไพห้ามเลยแล้วก็รู้ๆกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่า พืช สี่ชนิดนั้น คืออีหยังแน่ถ้าเฮาใส่ถ้าเฮาเฮ็ดเป็น พืชผักเฮาก็สิงาม แล้วก็สิงามเร็วพร้อมจ้ะพี่น้องพี่น้องสังเกตบ่อันนี้แตงแม่ลำไพสองมือเด้ สำหรับวิธีเพาะวิธีเฮ็ดแม่ลำไพก็เฮ็ดคลิปลงไว้ให้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาอยากปลูกผักให้รอดตลอดปลอดภัยให้รอดแล้วก็จากแมลงจากหนอนจากพวก มดพวก ที่สิมาคาบเมล็ดเฮาไปกินเฮาก็ต้องเพาะก่อนจ้ะพี่น้องเฮาต้องแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็ <coughs> บ่มไว้ซะก่อนเนาะให้เพิ่นงอกซะก่อนอันนี้คืออายุ อายุสองวันจ้ะพี่น้อง ในกระถางเดียวแม่ลำไพนี่ก็สิปลูก สี่ชนิด เอ้ยสามชนิดสิมีข้าวโพดแล้วก็สิมีแตงแล้วก็สิมีฟักทอง สิมีอยู่สามชนิดนำกันจ้ะพี่น้องแต่ว่ากระถางทางนี้สิมีอยู่สองชนิดแต่ว่าตัวนี้แม่ลำไพสิเอาฟักทองขึ้นตามเสานี่ สิเอาฟักทองขึ้นซุ่มจ้ะพี่น้องฟักทองดอยแม่ลำไพสิขยายเอ่อพันธุ์ฟักทองดอย <coughs> สำหรับการเฮ็ดปุ๋ยหมักมันดีถ้าเฮาเฮ็ดถือวิธีแต่ว่า สำหรับวิธีของแม่ลำไพนี่มันก็บ่ได้ยุ่งยากวุ่นวายอิหยังดอกจ้าพี่น้องก็บ่ได้ยากเฮ็ดแบบง่ายๆแบบสบาย แต่ว่าเพียงแต่ว่ามีข้อห้ามจ้าพี่น้อง สำหรับข้อห้ามที่ว่าห้ามเอามาเฮ็ดแบบสดๆใส่แบบสดๆบ่ได้ นั่น หนึ่งก็คือ หญ้าหวายจ้าพี่น้อง หญ้าหวายหลายๆคนก็อาจสิมีหลายๆคนก็อาจสิบ่มีในพื้นที่แต่ถ้าผู้ใดมีก็ห้ามเอามาใส่แบบสดๆเด้อจ้าเป็นหยังจังเอามาใส่แบบสดๆบ่ได้ เพิ่นสิเกิดจ้าพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหญ้าหวายถ้าเฮามาใส่แบบสดๆบ่มีตุยจ้ะพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็บ่ตุยนอกจากเฮาสิตากแห้งก่อนถ้าสิเอามาใส่ก็ให้ตากแห้งก่อนเด้อจ้าพี่น้องตากแห้งๆมั่นใจว่าเพิ่นตุยแล้วซะก่อน จังค่อยเอามาใส่ได้ หญ้าหวายหนึ่งหญ้าหวาย สอง ยาแพทย์จ้ะพี่น้องยาแพทย์ก็บ่ตายคือกันแม่ลำไพพิสูจน์แล้ว อยู่ตรงนี้ล่ะที่เฮ็ดผ่านๆมานี่ล่ะ เนี่ยอยู่แปลงสองแปลงเนี่ยนี่แม่ลำไพได้รื้อเลยจ้ะพี่น้องนี่ แปลงนี้แม่ลำไพได้รื้อใหม่เลยเพราะว่าเขาเกิดขึ้นมาหมดเกิดขึ้นมาหมดแล้วแม่ลำไพหว่านผักชี แต่แม่ลำไพได้รื้อโค่นแปลงขึ้นมา เอาขึ้นมาเขายังสดๆเลยจ้ะพี่น้อง เอาขึ้นมาเขายังสดๆเลยแม่ลำไพได้รื้อทิ้งจ้ะพี่น้อง รื้อไปทิ้ง รื้อไปตากแดดไว้ให้เขาแห้งซะก่อนทิ้งตากแดดไว้แปลงนี้คือกันแม่ลำไพถมอย่างลึกเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ถมอย่างลึกเลยเขาก็ขึ้นมาได้คือเก่านี่แต่เขาสิขึ้นซ่า <laughs> ผักเขาสิงามจนตัดออกไปแล้วล่ะแต่ว่าเขาสิขึ้นซ่าแต่ว่า ขึ้นคือเก่าในที่สุด ก็คือพิสูจน์ได้ว่าเขาบ่ตุย คือหญ้าแพรกเขาก็บ่ตุยถ้าเฮาเอาสดๆมาใส่ เฮาสิได้แก้ไขจ้ะพี่น้องแม่ลำไพบ่อยากให้พี่น้องได้แก้ไขมันยากจ้ะพี่น้องมันเสียเวลา หนึ่งหญ้าหวายสองหญ้าแพรก สาม ต้นกล้วย อันนี้แม่ลำไพหามเลยอันนี้แห่งอันตรายที่สุด <laughs> อันตรายที่สุดสำหรับการเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบพืชสดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ การเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบพืชสดต้นกล้วยอันตรายที่สุดเพราะว่าจุลินทรีย์เขาหลายอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง แม่ลำไพเคยเฮ็ดแล้วผัก ตุย ผักเปื่อยผักเน่าไปเลยจ้ะพี่น้อง จักรอบจักรอบกับว่าได้กินได้จ้ะพี่น้องอันนี้ จากประสบการณ์เลยแม่ลำไพเราจากประสบการณ์เลยจ้ะพี่น้อง ปลูกไปสามรอบสี่รอบสามไปสามรอบสี่รอบกระตุยคือเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าจุลินทรีย์เขาหลายถ้าเฮาเอาไปใส่แบบสดๆถ้าเฮาสิใส่เอา ซับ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 แล้วพึ่งแดดซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้องพึ่งแดดจักสองถึงสามแดดซะก่อนยังค่อยเอาไปใส่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะชนิดที่สามที่แม่ลำไพหามบ่ให้ใส่แบบสดๆสี่ตัวนี้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวหลายๆพื้นที่ก็สิมี หลายๆพื้นที่ก็สิบ่มีเนาะ เดี๋ยวแม่ลำไพสิให้เบื้องต้นหลายๆคนอาจสิบ่รู้จักอันนี้โสมไทยจ้ะพี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าโสมไทย กินได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ กินได้ ผัดน้ำมันหอยแซ่บแซ่บขนาดจ้ะพี่น้องแล้วก็เอาเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเพิ่นก็กินดีเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเพิ่นก็กินดีแต่ว่าถ้าเฮาสิเอามาเฮ็ดแบบพืชสดบ่ได้จ้ะพี่น้องบ่ได้อันนี้ก็บ่ตุยคือกันจ้ะพี่น้อง เอาไว้โดนปานใดก็บ่ตุยถมไว้ลึกปานใดก็บ่ตุย ขนาดต้นขนาดลำของเพิ่นนี่เฮาดึงตากแดดไว้นี่ สองสามแดดเพิ่นยังงอกขึ้นมาเสยเลยจ้ะพี่น้องอันนี้บ่ตุยจ้ะพี่น้องอันตรายเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เฮา แปลงเฮาหกเกิดขึ้นมาชิงกับผักเฮา อันนี้คือชนิดที่สี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะชนิดที่สี่ก็สิมี หญ้าแพรกหญ้าหวายต้นกล้วยแล้วก็โสม สี่ชนิดนี้แม่ลำไพห้ามห้ามเอามาใส่แปลงแบบสดๆสิว่าแม่ลำไพว่าเอาหยังใส่ก็ได้แบบสดๆบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ก็ ให้รู้จักเนาะจ้ะเนาะว่าพืชสี่ชนิดห้ามเอามาใส่แบบสดๆ เขาบ่ได้อันตรายแบบใดแต่ว่าต้นกล้วยอันตรายอีหลีจ้ะพี่น้องอันนั้นคือเฮ็ดให้ผักตุยผักตุยผักเปื่อยผักเน่าเลยแต่ว่า ตัวนี้ กับหญ้าหวายหญ้าแพรก บ่เป็นหยังแต่เขาสิเกิดจ้ะพี่น้อง เขาสิเกิดขึ้นมา เฮาสิเฮ็ดให้เฮาอ่าได้เคลียร์ได้เฮ็ดได้ยากจ้ะพี่น้องเขาสิเกิดขึ้นมาในแปลงของเฮามันสิเป็นการ ได้แก้ปัญหาไปเรื่อยได้รื้อแปลงรื้อหยังอีกเฮ็ดใหม่ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือ แนวทาง แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาจ้ะพี่น้อง จากประสบการณ์ของแม่ลำไพที่ผ่านมา <coughs> พืชสามชนิดนี้สี่ชนิดนี้คือ เอามาใส่แบบสดๆบ่ได้ถ้าสิใส่ก็ให้ตากแห้งก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ พี่น้องพิจารณาเบิ่งจ้าพี่น้อง ว่ามันแมนควบแม่ลำไผ่บ่ อันนี้แมนแท้แน่นอนจ้าพี่น้องแมนแท้แน่นอนเพราะว่า แม่ลำไผ่ผ่านมาแล้ว ผ่านประสบการณ์ตัวนี้มาแล้วต้นกล้วยก็อันตรายจ้าพี่น้องต้นกล้วยนี่ถืออันตัวอันตรายเลยถ้าใส่แบบสดๆเนาะ ถ้าสิใส่ให้ตัดตากแดดไว้ก่อนจ้าพี่น้องหรือว่าเอาต้นกล้วยแห้งต้นกล้วยเก่าต้นกล้วยกำลังสิเปื่อยสิเน่าสิ ย่อยสลายแบบนั้นมาใส่ได้จ้าพี่น้องแต่ว่าถ้าเอาสดๆมาใส่คือจุลินทรีย์เขาหลายเกินเฮ็ดให้เป็นน่าจะเป็นเชื้อราเชื้อโรคเนาะจ้าพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ผักเปื่อยผักเน่าผักเหลืองตาย มะเขือเทศจนสิได้เก็บหมากปลูกไปงามงามงามไปจนสิได้เก็บหมากเปื่อยตายตุยไปคือเก่าจ้าพี่น้องอันนี้คือจากประสบการณ์ของแม่ลำไผ่เองเลยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไผ่ลงให้เพื่อเป็นแนวทางในการทำปุ๋ยหมัก เพราะว่าในช่วงนี้ฤดูกาลนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะถึงฤดูกาลปลูกผักเฮ็ดผักเดียว พี่น้องก็มองหาแนวทาง แสวงหาวิชาความรู้เนาะจ้าพี่น้องเนาะหาประสบการณ์ที่เสียไปลงเฮ็ดลงปลูก ถ้าสิเฮ็ดแนวทางเฮ็ดพินผักกระถาง หมักปุ๋ย พืชสดหรือว่าพืชแห้งแบบแม่ลำไผ่กะพี่น้องกะ เอาขอนี้เป็นขอคิดจ้าพี่น้อง ขอนี้เป็นขอคิดคือผักซี่ผักนี่ห้ามเอาไปใส่สดๆจ้าห้ามไปใส่สดๆให้ตากแห้งซะก่อนเนาะตากแห้งจนมั่นใจว่าเขาตุย <coughs> ซะก่อนจ้าพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้แม่ลำไผ่กะบ่มีอีหยังมากมายจ้าพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้าที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่ลำไผ่โดยดีเสมอมา <coughs> เฮ็ดจังใดให้งามก็เฮ็ดแบบนี้งามเร็วจ้าพี่น้องเห็นบ่ อายุแค่สองวันสามวัน เอาแนวทางของแม่ลำไผ่ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ <coughs> แต่ว่ามื้อนี้แม่ลำไผ่บ่ได้อยู่บ้านสิได้เอาไอ้ นั่นมาคุ้มไว้จ้าพี่น้องบ่มั่นใจว่าแมลงวันทองเต่าแตงมันสิมาหรือเปล่า มื้อนี้บ่ได้อยู่สวนสิออกจากสวนไปจะข้าวนึง สิได้เอากระถางมาคุ้มไว้จ้ะพี่น้องถ้าเฮาบ่อยู่หรือว่าถ้าต้นน้อยๆแบบนี้ เฮาสามารถเอากระถางมางุ้มไว้ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องกระถางมางุ้มไว้เพื่อ ป้องกันแมลงเต่าแตงเด้อช่วงระยะน้อยๆนี่คืออันตรายถ้า ถ้าตรงไหนมีแมลงเต่าแตงหลายๆช่วงนี้คืออันตรายที่สุดก็คือเฮาป้องกันไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้องหรือว่า ใส่เป็นแก้วอ่า แก้วน้ำปั้นนะจ้ะพี่น้องแก้วซ่าไข่มุกพวกสูงๆนะเจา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 ะเป็นรูแล้วก็ เอามาคุ้มไว้ได้จ้ะพี่น้องเด้อเอามางุ้มไว้ซะก่อนเพื่อป้องกันไปซะก่อนจักประมาณจักอาทิตย์เฮาค่อยเอาออกเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้ำไผ่กกราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้าที่มาเป็นกำลังใจ ให้แม่น้ำไผ่โดยดีเสมอมาจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ